แล้ว
ทางเลอะ
อย่าทำเลยอ้าว
แต่ละอิ่มขนาดมันยังเหี่ยว เออปลาย
มาชมบ่หวานบ่มีหูจัก
ยังมีจักบ่
เขาล้านอยู่มัน
แสดงว่า แสดงว่ามันส้ม
เขาล้านเอาอยู่นี่
นี่เป็น
มันยากเป็นยังไงมันนี่นะ อย่างนี้นะ ย่าเขียวว่าละมาหาแล้วมีเห็ดแล้วมันไปที่เลย
เดินได้ตี
ป่าเห็ดแล้วบอก อย่าว่าได้ป่าเห็ด เจ้าคิดว่ามื้อนี้นะว่าจะไปเจ้าเห็ดตาบเขาให้เจ้าโลกอ้อ ว่าอย่าว่าได้คนว่าป่าเห็ดหนักไก่กระโดดไปว่า
ยายละหายละมือ
โอ้
ยายมีเยอะไปกระโดด นัวเท่าแล้วไม่ตายไป ว่านี่ก็รถต่ำแค้นเพิ่น
แน่
อืม รถมอเตอร์ไซค์ รถจะไปขี้ยา ใครอยู่ว่าไม่เจ็บ แต่จะรีกับเขาอยู่ขอบทางเขามาทำ ทุกวันนี้มีเป็นแต่เก้ากับเขาเอาจะได้หน่อย
ไปละวนไปละ เฮ้ละเฮาป่าละมานี้นะ คนว่าเขาออกมานี่ละได้บ่
เอาลงรถ
อ่าไปเจอแล้ว
มาค่ะวันนี้จะพาไปเอามะไฟ
ไปไป
อันมามาพามาเอามะไฟมาเด้อค่ะตามมาตามมา
หม้อบ่นี่
มามอไปเองเหรอ
กินนะเด็กตะกี้กูก็มึง
แก้กระหายน้ำเลย
อันกินแล้วปะดำน่ะเหรอ
โอ๊ยบ่ได้เฮาอันสูนไปเถิง
บ่เคยกินไหม
มาพอเลยวะ
มามอชื่อเลอ
เบิ่งมามอ
ชื่อเลอคือมามอ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้มาพบกับอย่างวะ
มาเงียมาไฟมันตึงละ
เที่ยวป่าครับมื้อนี้ครับ
มาเดียวปลา
เที่ยวป่าวันนี้ป่าดินภูดินผา
อันนี้คือมาไฟมาไฟ
ได้คนมาเอาอยู่ได้ผู้ดิน
โอ๊ย
ได้ของเดียวอ่ะ
มันก็ได้หลายต้นอยู่แต่ต้นนั้นก็เมื่อเดี๋ยวนำหมดตอนที่
ที่เราจะเอาได้นี้
ซัด
เอาเอาเงินอยู่บ่
นก เบิ่งกิ้งมัน <laughs> นกมาซิมดู
ข้างมาเป็น
หวานเยอะปน หวานเยอะ
เอามีอ้อ
หวานบ่
โนมาดู
จะเรียกมาเลยนี่นั่นเนี่ยลืม ไอ้ตัวเบา
ให้น้อยนะดิ
อันนี้มาไฟค่ะมาไฟ
มาไฟสดๆจากต้นเลย มาซิม โอ้
จ้าพี่น้องปองไป
โอ้ตาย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 
จัก
ขึ้นไหมโฟน
แล้วสุ่มมันนี้เด็ด อันนี้นะ
แมนมันคือหล่นไหวมันคือหาวก็หล่นนะเนาะ หวานพร้อมหน่อยหล่นนะเก็บเอาเลย
หวาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หวาน
อันล่นอะหวานบ่
อืม
หวาน
อัน
หวานหวาน
เป็นงาเดียวสะ
โอ้ยยังหุ่นได้หุ่นได้อยู่
หวานเบิด
ขึ้นแม่โฟนใส่น้อยนะ
เห็นไหม มันเหนียวอยู่
เก้าหมื่น
ฮะ
เก้าหมื่น
อยู่บ่ มันเหนียวอยู่บ่
เก็บอันไหมมันหล่น
น้อยน้อยนี่หวานอยู่บ่
หน่วยขาวๆมาไหน รีบเด็ดพี่แก มันหล่นหวาน
ขึ้นรัดเดี๋ยวพร้อมเด้
ล่นอ่ะหวาน
โอ้
ถุงแซดได้ปะถุงแซด
มีแจ๊ด อยู่หลังรถ
เอาเหอะ
แปลก่อนเอามา
ไปอาถุงแซดเธอตาหนอนะโฟน
อันนี้ดิเอาถุงแซ่บไปให้ตาหนอแน่
เอาห่อละเฮอเพอ
เจอหมวกพอนะ
นี่ไง
เจอหมกสะฮาน
อุ้ยหวานเพิ่งนกเอ้ย
โอ้ยคือง่าไม่ดอก
มันเขาลืมลงเด้อ
อุ้ยงานี่นะก้าว
มาเลย
เอาเป็นสี เป็นสีโมงพร้อมเด้
มาเอามาไฟค่ะมาไฟมดสมโคบ
มดดำ
มดดำเด้บ่แม่นมดส้ม
มันส่งดีท้ายมันส่ง
กาวมีดลงมาอ่านละงานเหรอขนาดนี้ หรือมึงอะเหยื่อบ่
เยอะเลย
บิวแซ่บได้แต่เงี้ย
มีอะไรเหรอ มา
เยอะเลย
เออ
พาอะไรอยู่บ่อ่ะ
ไปไปเถอะตาหนอ
คู่อาคานี่
มามา มาได้ อีกแจ๊ดเอาไปเถอะจะนอนนะ
ได้แต่ถุงแยงเพิ่นวะ
โอ้เป็ดตาฮักกระโดดเนี่ยฮักไปเด้อ
งาหักทับอยู่เด้
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง
อ่ะเอ็ดต้นต่อไปไปต้นต่อไป
หวานอยู่ เออซื้อมาแหละแล้วก็เจ๊รถ
เห็นเฮ็ดอยู่ปะ
ตามมาตามมาค่ะ
ฝนตกห้ามเห่าอยู่ปะเด้
แล้วดูเบิ้งดีกว่า
ไม่ได้ไลฟ์สดได้
เอาของ
มันไม่ได้สู้
ตรงนี้แล้วก็งั้นแล้วก็เลยกัน
กับโบเลย
คนที่
ให้นะบานตัวนี้หลายตัวนี้
โอ้
นะ
ให้เห็นตัวด้วยนะบานตัวนี้หลายตัวนี้
บอก ไปจ้ะ
ตามตาไปตาพาไป
โน้ยหลงอันนี้เถอะ
ลงก็ต้นนั้นเนาะ
อืมนุ่ยขาวผมนี่ นะ หวานหวาน นุ่ยหวาน หวานหวาน
ไปหน้าตาไปตาพาไปแล้ว
หวานคืออะไร ดูเนี่ยกินได้นะมันหวาน
ไปไปน้ำตาชื่อเรือสารนะ
ไปทางเลย
หวานเลยแยกเลยจะมาปวดเดี๋ยวนะ
จักขนาด อันเนี้ยต้นเพลอวะ เนาะ
อ่ะ
มาเล็บแมว
มาเล็บแมวตอนยังน้อยนะ
เดินมา เดินมา แยกไว้นะอะไรหวาน หวานอะไร
ต้นนี้เดต้นเพอมีเป็น
โอ้ย
ว่าโซ่ของยาว
ไปเดินไป
ไปยังไงวะ
จะพาเป็นมองหนามไหม หนามเกาะเด้
ลืมเอาเสื้อของยาวออกมา
กลัวอะไรได้กินมาไฟ แนมตาไปนะ
ไปกิโล
<laughs> ตายางไหวแต่
น้ำไปไม่ได้เอา ไปเลย
มาพี่มาพี่ตามมาจังแปนมาพี่ <laughs> กว่าจะได้กินมะเงียวเด้อ มะเงียวไฟ โอ้ต้นนี้บตา
อืม
โอ้ เต็มต้นเลย
เสิร์ฟเสิร์ฟสิเลยเหรอ
ขอชงมา
โอ้ยน่ะโอ้ยปุ๊บ
ชื่อมึงรู้ นะ
ไปชิมแม่คน
ต่างมันได้เลย
กล้ามผู้ข้างผู้
คือ
หวานกี่ปะ
ก็ถึงไม่ใช่มือนี่
หวาน
ยังมีชิมช้ำหวานละ
เพิ่มกันเอาเลย
อืม
หวานหวาน
อยู่พี่ มาพี่
มีท่านนี้แม้ได้มาโคกัน
เต็มต้นเลยต้นนี้ยังไม่ได้พูดเอา
โคกันเห็นมานั้นแต่มีท่านแม้ เนี่ยจะห้า
หลัง โฟนมาไว้โฟน
นี่คือท่านมาเอาเนี่ย
โอ้ย
เที่ยวงกหัน
มากระจนนั้น
เอาเพื่อมาคุดเลย
หมูนะมั้ง
หมู
หมูบ่หมูป้า
นั่นหมูบ่บน
คือหอยโจ๊กนี่ละ
หมูบน
คือเห็น
โหลดูจ้ะ
มาไฟ
มาแม่เชิญขึ้นค่ะ
ที่กับดัก
คือกับดักเลยนะ
ขึ้นเอาบ่
ขึ้นไหม
ขึ้นไหม
เองอันนี้เดี๋ยว
จะจะโชว์ก็ดอก
ตาว่าตาว่าตัวนี้ยังไม่ได้พูดมาเอา
ย่านไม่ได้สิ
ยังไม่รู้จักเนาะมันอยู่เลิก
อืม
ปะแนวเนี้ย
ได้ได้ได้
ผมจะโก้ห้ามนะ
ขึ้นได้ไหม
<laughs>
ตานอตานอกระโดดข้าวเดียว
ตั้งหัว โต๊ะนั้นยืนถึงอยู่เป็นเจ๊
โอ้
ตกลังกระตูนเขา
โหมึงนี่
มันเบิดแล้วบ่เดี๋ยวได้ต้นนี้บ่
ขึ้นกันนะ ขากระชั้นเฮาชั้นเฮา
ตอนนี้กำลังปีนปีนนะครับ
ถุงกันละ
แล้วเรียกก๊กนั้นก็อยู่ดอนนี้นะ
อ้าวคุณมาเปิดเซฟ
มาเอาปีกายนี่เขา เขา
แต่ถิ่นนะ
แอมข้ามาเอานะ
อืมจะถึงปุ๊
ไปเลยล่น
เต็มเลย
เขาว่าพ่อกินไหม
ครับตัว
เอาโทรศัพท์เก็บเพื่อมันแน่นะ หน้าจอแตะล่ะ หาเมมหาเหมอยู่
ไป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 ติดเพอวะเจียวเจียวเดี๋ยวเพอเลยวะ
แล้วเบิ่งมาอะไรก็เด้อ
ฮะ
ครับ
มื้อนั้นก็ตายบ่มาหาเฮ็ดนั้น
ถ้าแมงจ่อนะแสดงว่าหวาน
ต้องชิมต้องชิม
แต่ว่าโน่สีชมพูนะ
เอาเหรอ
โอนก็มาระบาดเลย
ลุงนอแผนกซิมเด้ข้างหลังนะ
หัวขาวใช่ไหม
หวานหวานของว่าหวาน
หวาน
จอด
หวาน
หวาน
จอด
ไปเอาลูกไปเอาลูก
ไปลูกไปลูกไปเร็ว
มันหวานแล้วเอา
หวานแล้ว
อืม
มีห้ามึงให้ปะ
มันมันได้ เพราะว่าหวานอยู่เลย
ไม่มันมันต่ำ
อืม
เอาเก็บ
เขายังไงไหมอ่ะ
มีลงบ่
เอ้ามีเปิดเธอลงเด้
ซุกไหน มันฮ้อน
มันหลงมันหลงพัด
ลงได้ปะ
มันไม่ได้นั่งหลังนะลูกน้อยเท่า
อ๋อ นี่คือแสงสว่าง
บอกแล้วตัวเมียนางหน้าหลัง
เต็มมันเต็มหลังๆอะมันเต็ม
ไล่ไปนะนี่ ไล่ไปนะนี่เกมันต้น
เต็มเปิดละ
เฮ็ดหวาน
เต ต้นนั้นเท่าถ่ายไปเห็นเท่าเบือ
จัก โอ้
อะ
โอ้ต้นนี้เป็นกระแตเงา
เปิด
มันมันเป็นของเราอันนี้น่ะ
เปิดไหม เปิดดู
ยังบอกเออนะ
โอ้ยหวานอยู่
โอ้เต็มต้นเลย
ของมือเท่ามือเอา
ไปซิมแล้วแหละฟรอน เป็นตะหวานคือต้นนั้นนะ
ยังยังมีหวานแต่มันมะน้อย
มันยังไม่ตื่นเลย
ซิมดู
โอ้ยทางเก่งมันน้อย
หวานอยู่ได้แซ่บ
แซ่บเขาว่าแซ่บ ซิมก่อนซิมก่อน
แซ่บแซ่บ
เพื่อนนะ
โอเคโอเค
พอกินไหม
เดี๋ยวได้ถู เบิ่งเอาไปให้ลงให้สิ เจ้าป่า
อืมอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอีกแล้ว
อร่อยค่ะ
อร่อยอีกแล้วอร่อยกระแสบไปกูอัน
อ่ะถ้าตูซิมนะแซ่บเมิดนะ
ว่ามันมันแสบอยู่ไอ้เธอ
ใส่ใดใส่ใด
ตรงนั้นลูกใหญ่เลยนะ
น้
มื้อหนา
บอดพอมเดอร์ได้ไหมนะ
น้ำเด้อน้ำเด้อน้ำเด้อ
ได้ไหมแล้วบอดเดี๋ยวพอมเดอร์หานะ
คือเรามีเป็ดเดียว
จะเลยดิ
มันลงได้ยังไง
โอ้มันค้าง
ข้าง
ตัดกิ่งบนก่อนก็ได้ค่ะ กิ่งบนนะต้นต้นที่ยืนน่ะ เวียนี่ค่อยลงมาทีเดียวเลย
เออลงมา ยูมาเลย กูจะสะเหล่าต้นตะลุมมันแล้วลงมาอย่างไร
มีไหม ต้องเฮิน
ลองนะ
ลูกบอยไปสะเหล่าต้นนี้เฮา
อืมว่า
ก้าวตัดงานนั้นมา
คนคนมันใหญ่คนมันแข็ง เราได้
เอ้ยเอ้ยเกตออกไปตัดสีเนาะ
วิธีหามะงิว บักได้ละเอาลงไม่ได้
หาหาวได้หมดเลยนะ
หัวทองเลยนะสิมกันละ
มันหล่นแล้วสิมึงดู
โฟนมันหล่นละเก็บมาซิมแล้วเร็วโฟน
ทางฮี
ลงแล้ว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 ว้า
อย่างวาง
โฟน ไปซิมเฮาหน่อยเร็วๆหวานจีบ่
มาเลยลูกพี่มาเลย
เดี๋ยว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 
ยังมีเอาไป
ขึ้นเข้าไปเอาเลยเอาหลานเลย
อย่าหลานในเด้อพอละ
ไปเอาโก๊กไป
อืม
พ่อพ่อได้พ่อ
แซ่บ อุ้ยพอดี
ได้ลงมาโลดอีกงานนึงอะ
พอดีกินเม้งไหม
เนื้อมันหลาย
เนื้อมันหลาย
เนื้อมันหลายเนื้อมันหลาย
ไปมึงจะฮีจะฮีลงมาไม่ได้
อร่อยอีหลีดิ
หัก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 
โอเคไหม
มีส้มกระดอเฮ้ยแสบกว่าโก๊กนั้น
มันมันมีลง บักบักมันอยู่ที่มัน ที่โอ้หมด
หืม เท่าไหร่โต
ที่เลย บอกเขา เดี๋ยวลูกไป เดี๋ยวลูกไปอีกก็เล่าอีกเพิ่นน่ะ
กระโดดเทิงปะ
ได้แล้ว ขึ้นเอาเนี่ยนะเนี่ยยังงานหนึ่งขึ้นทำ ขึ้นต้นมาเนาะ
ต้นมันมาเก่งหลายต้นเนาะและต้นเนาะ
นี่ลงมาละนี่อีกงานหนึงนะขึ้นไปดิไปถึงที่ไหนไปขึ้นไป นั่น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 
นะลงมาละลงมาละลงมาละ
พอห้าเดียว
พอหาวเดียว
ห้าเดียวโป๊กแคนนะ
แต่นี่น่าจะอิ่มกว่าอันโง่อารมณ์เลย
มันแดงกว่าเหรอ
ใส่ชิมมันดิ
รับบทนางซิมไหม
เมาแล้ว
ซิมเบิดมือ
จนลิ้นกายละ ดอกที่จับเลย ไม่ใช่
อ่ะ
อืมอืม
หวาน
เป็นอะไร
แหลบ
อร่อย อร่อยอีกแล้ว อร่อยตลอดเวลา
ก็หมูนี้นะมันกินอันนั้นได้กิน
ถ่ายรูปไปนะ
มันก็อร่อยเมื่อ อันสุ่มไทยบอกข้อสอบค่อยนะคะแนนน้อยก็ค่อยอีกเอาแล้วพานากูยาบอกมึงเลย
นอนนี่จะมันไปเห็นหนังสือแบบเลิกของอยู่โรงเรียนคุณโพ โมเป็นวะ
เออ
มันมีจะส่งรายงาน
เออ
จะมันดิติดเลยนะ